วงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ พื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปยังสนามกีฬากลางพื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ทรงเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตามพระราโชบายของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชบริพารและครอบครัวรวมทั้งเด็กๆในชุมชนบริเวณใกล้เคียงวังสุโขทัย โดยจัดให้มีกิจกรรมการสร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนยึดมั่นในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันเฉลิมพระชนมพรรษาและพระราชทานพรปีใหม่ด้วยการเสริมสร้างให้มีจิตอาสาในการเสียสละเพื่อส่วนรวมมีความเพียรมีเมตตาธรรมอันจะนำไปสู่ความรู้รักสามัคคี เพื่อการสร้างพลังแก้ไขปัญหาอุปสรรคพยันตรายต่างๆและการยึดมั่นในหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ยืนอยู่บนฐานของความประหยัดและการพึ่งพาตนเอง เปิดโอกาสให้ครอบครัวข้าราชบริพารได้แสดงออกถึงความสามารถต่างๆและส่งเสริมการศึกษาของบุตรข้าราชบริพาร โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานอาหารขนมและของขวัญแก่เด็กๆรวมทั้งมีพิธีประทานทุนการศึกษาสลากออมสินพระราชทานรางวัลทุนเรียนดี และผู้ชนะเลิศการแข่งขันต่างๆทั้งนี้เพื่อความสุขในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก